รถกระบะผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมจะพาทุกคนมารู้จักรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ รถแบรนด์ Chevrolet Colorado คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2013 ค่ะ โดยแอมจะพามาดูรอบคันของคันนี้นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ มีแม็กมาให้พร้อมนะคะ คันนี้นะคะเป็นแคปเปิดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพามาดูข้างในกันนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ มาด้วยโทนสีดำเลยสะอาดสะอาดอย่างนี้นะคะ เป็นรถที่เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษาดีมากๆด้วยนะคะ เครื่องเล่นครบทุกอย่างนะคะ แถมมี book service ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับเงินสดนะคะ ผ่านบัญชีนะคะ พนักงานบริษัทรับรายวันรายเดือนนะคะ รัฐวิสาหกิจก็ออกได้นะคะพ่อบ้านแม่บ้านออกได้ค่ะ แล้วที่สำคัญอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะคะ ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะคะ ในการออกรถนะคะ จองรถ 999 บาทนะคะ ฟรีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนนะคะเซ็นไฟแนนซ์ก็ฟรีนะคะ ส่งรถให้ฟรีอีกต่างหากนะคะ เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านทางร้านของเราคืนเงินให้เต็มจำนวนค่ะ พิเศษสุดนะคะ ออกรถที่ร้านอัมโฮมคาร์ของเรานะคะลุ้นรับเงินสด 6 ล้านบาทตลอด 7 เดือนนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบเข้ามาจองกันได้เลยนะคะ ติดต่อได้ที่แอมเลยนะคะ ที่เบอร์ 0966586634 ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของทางร้านของเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ